สวัสดีผมพ่อมาในซีซั่นนะครับในพวกเกมAliens Colonial Marines ก็ แล้วก็มาอยู่กับอุ้ย โอเคฮะแล้วก็มาอยู่กับไอโอเนียลเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ไม่รู้จะตอนนี้เราอยู่ตรงจุดไหนนะฮะครั้งที่แล้ว ก็เราไปอยู่ตรงจุด
High turret! Keep your eyes up, guys!
ดังเพ้ง น่าสงสาร อะไรวะ
Beginning my weekly update on the construction of Origin facility. Apart from all the goddamn research modules we've lost, we're way ahead of schedule. Partially because there just ain't as much of the Origin left as we originally believed. It looks like one of the
โอเคแล้วรู้สึกว่ายังเป็นแค่ข้อมูลแบบธรรมดาธรรมดา อะไรอ่ะ
Shit, more turrets.
Looks like whoever abandoned this place set up a defensive perimeter to cover their retreat.
O'Neill, stay here with Bella. I'll find a way to get in behind the thing and shut it down.
ยังไงอะ อู้ เฮ้ยยากว่ะระเบิด โอเคซาเราไปทางนี้แล้วล่ะ <laughs> โอ้ย ทำไมปืนมันเยอะจังวะ
Winter, this is actual. Have you located the manifest yet?
No, sir. We're making our way through the abandoned outpost. It's taking longer than expected.
Understood, kid. How's Bella doing?
Not good, sir.
โอ้ย
It's getting worse.
ถ้าทางจะเป็นทาง ยากนะฮะเราก็ต้องไป
Tell her to keep her chin up and push through it.
เรื่อยๆฮะไม่รู้จะเจออะไร บ้าง
Roger that, sir.
สาธุขออย่าเจออะไรเลย
Winter out.
มันเหมือนเป็น ที่ที่ พวก ไอ้พวกซีนามอสมันบุกเข้ามาแล้วอะ สภาพเหมือนโดนบุกจริงๆอะ แล้วเราก็อยู่ตรงห้องนี้โอเคเราต้องปีนขึ้นไม่ใช่ นี่ปะ ก็ไม่ใช่ งั้นเราต้องออกไปทางนี้ มีทางเคยบอก ก็ ใช้วิชาตัวเบาใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ ไม่รู้คืออะไรอะ เปลี่ยนไปไว้ก่อนกัน มันเป็นพวกเขาเรียกว่าไงอะมันคือเอาไว้สำหรับพวกป้องกันพวก Xenomorph เลยอะโดยเฉพาะไอ้พวกปืนพวกนั้นอะแต่ว่า อุ้ย ตกใจ แต่รู้สึกว่าพวกทหารที่นี่ก็ไม่รอดอยู่ดี โอเคเปิดประตูไปเลย เยี่ยม โง่จนนาน โอเค ไอ้หมวกของกูหมวกเราต้องการหมวก สู้ตาย มีอะไรไหม ทำเป็นเสียงน่าฟังมากเลย <laughs> โอ้โหมาอีกแล้ว อ๋อเขาไม่เจออะไรนะ ห้องปฏิบัติการนี่หว่าห้อง เอ้ยมาแล้วนะ Building Better World มาอีกแล้ว ไอ้พวกเวเลนมาอีกแล้ว
O'Neill, does that thing work?
Your guess is as good as mine. Maybe they were having a garage sale. Huh.
บริษัทเวเลนมัน ถึง
Still works though.
แบบว่า
Check for the manifest, O'Neill.
มิสเตอร์ ผมจำชื่อไอ้ประธานบริษัทไม่ได้แล้วที่ชื่อเวเลนเหมือนกันอะแต่ว่า รู้สึกพี่แกจะเป็นแบบสร้างโคลนมา เยอะมาก
There is a manifest on here.
หลายภาคเลยแหละ
That was much easier than I thought it was going to be.
เลยว่า มีเลยพี่แกเลยตายยาก
Wait.
ไม่รู้ตัวจริงอยู่ไหนปัญหาเดียว
There's a USCM call tag on here.
They have a Marine?
เอ้า
Ooh.
ตก จริง
Get it to Cruz and let him figure it out.
PFC
Actual, we have the manifest. Going to pipe it out on a relay frequency and head into the facility.
น่าเหมือนอะไรสักอย่างตรงนั้นเลย
Roger that, Winter. Good luck with Bella.
ป้อมปืนเหรอ
Do you hear that?
That's a dropship.
Powering this place up must have drawn some attention.
โอ้โย มันมาแล้ว
No way he can see us in here. But we should move. Now.
อย่าบอกนะว่า อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม นี่ก็นี่วะ บุกมา โอ้ ทานโอ้โหเวน โอ้โหอีเวนมาละโอ้ยเครื่องลำใหญ่มาก ได้แล้วเราสู้กับคนเหมือนเดิม เรียบร้อย คิดว่าผมบอกเลยนะผมสู้กับ Xenomorph มาผมสู้กับคนง่ายกว่าเยอะเลย Xenomorph มันว่องไวแล้วก็ขี้เกียจจะเล็งไอ้นี่อุ้ย ไอ้นี่อะไรก็ไม่รู้ไอ้นี่มันก็แบบเฉยๆมาก็มาไม่มาก็ กูค่อยล่ามึงก็ได้ โอเนลสู้ๆโอเนล เรียบร้อยแค่นี้แหละ ไอ้พวกเวเลนมัน <laughs> จะเก่งก็เก่งนะ ถ้าเป็นภาคอื่นๆนะถ้าพวกเวเลนนี่มันสร้างโคลนได้เลยนะฮะก็หลายจุด <laughs> หลายๆภาคก็มีโคลนโดยเฉพาะโคลนเวเลนเนี่ย โคตรจะเยอะแล้วเราต้องไปสู้หลายๆภาค แล้วลงมาข้างล่าง ไอ้พวกมันก็พากูคาลงล่างเหลือเกินนะเนี่ย ลงล่างแล้วก็เจออะไรเจอ Xenomorph อย่างเดียวทุ โอ้ Xenomorph จริงๆด้วย มันก็ตายง่ายนะไอ้ Xenomorph สวัสดี สวัสดีปัง อะไรอะปืนไอ้กระสุนดิ ไม่ใช่แล้ว อ๋อ smart gun แสดงว่าฉากต่อไป มันต้องมีสักอย่างโผล่มาแน่นอน อ๋อโอเค ทั้ง Xenomorph เอ่ยทั้งคนเอ่ยเจริญแล้วกู แค่หมูธรรมดา กูก็ดีใจแล้วโอ้ยพวก เฮ้ยพวกคนนี่วะ งานล็อกให้โดนด้วยเว้ยกูไม่ล็อกกูแล้วใครจะโดน ใครเล็งกูอ๋อใครยิงกูอ๋อใครยิงกู กูยิงคนไปด้วยนะเฮ้ยพวกอะไรวะอ๋อ เอ นั่นแหละจบ แต่คนก็ตายยากเหมือนกันนะ Xenomorph นะฮะ ยิงแล้วกู โอ้ชุดเกาะชุดเกาะชุดเกาะกระสุนกระสุน กระสุนเยอะแล้วอุ้ยอะไรวะ โอ้ยโอ้โห โอ้โห ล่วง พี่บิ๊กมาแล้ว <laughs> พี่บิ๊ก อุ้ย ก็ไม่ได้ด้วยเจริญแล้ว อ๋อขึ้นทางนี้ดีกว่า เออเขายังช่วยนะ คงไม่มีอะไรอยู่ข้างล่างนะ ว่าแต่เราเลี้ยงใครอยู่ ไม่เห็นใครเลยอ๋อตะกี้เราแบบ โอ้โห หาตะกี้กูมองไม่เห็นมึงวะ เละ ชุดเกาะ คือที่ผม <laughs> ชอบฆ่าคนเพราะว่ามัน drop ของไง ไม่เหมือนซีนมอสซีนมอสมัน drop ไม่เห็น drop อะไรเลย
Actual, pretty sure we found a way into the facility. Any luck with the manifest?
ถือมือเดียวซะ
Affirmative, Winter.
ด้วย
Have additional info on the manifest.
ไม่หนักแล้วพี่
Get clear and radio back.
เหลือ 68 นัด
Roger that, Actual.
เย่ จบ chapter เออเหลือแค่นิดเดียวนะไม่จบง่ายๆเนาะอ่านเอาล็อกอะไรวะ Sergeant ทำไม มีแค่คนเดียวแล้วมึงจะให้กูเล่นกับใคร <laughs> อยากได้ปืนแอสซอลอ่ะไม่ปืนแอสซอลให้ใช้มีแต่ปืนอะไรปืนพัสกันเนี่ย
Actual, go ahead with the manifest.
ซิ มีอะไรให้กูเอายาอัปเกรดไม่ได้
Bishop cross-referenced the call tag with our own records. They have a Marine from the ship supplying them with information. Whether under duress or otherwise is unknown.
From our ship? They kidnapped a Marine off the Sephora, sir?
Wrong ship. He's from the Sulaco.
I don't understand, Actual. All Marines on the Sulaco were KIA.
Negative, Winter. One is alive, and they're moving him soon. We don't leave Marines behind. Mission to follow. Actual out.
เออจะมาเท่ตอน นี้เนี่ย
So he just found a crazy-ass second suicide mission for us? What, the first wasn't suicide enough?
We volunteered. You know we don't leave Marines behind.
Yeah, but I didn't sign up to die for somebody else.
No, dick face, you signed up to die for other Marines. Whatever happens to me,
กันด่ากันแล้ว
promise you'll try and evac the captured Marine.
Helen.
Promise.
Promise.
This used to be a Weyland access tunnel from the geosurface station.
โอ้ ย ป้อมปืนเลยเห รอเนี่ย
Ancient ring is right under the fence.
จะเกือบได้ยิงมันละ
Take it slow anyway, guys.
ทำไมมึงตายยากจังวะ มีชุดเกราะอยู่ข้างบนไปละ กูไปเอาชุดเกราะแล้วเว้ย กูไปตายง่ายแล้วเว้ยโอ้ยโดนแล้ว รู้สึกคิดถึงลูกซองขึ้นมาทันทีแล้วโอ้นี่มันลางมันดีกว่า โอ้ยลางมาชัด Behind you. โอ้ เรียบร้อย ไอ้พวกเวรเนี่ยแน่เลย กูต้องตอนนี้กูต้องการชุดเกราะแล้ว
There's got to be an exit somewhere up there.
โอ้ยยาจะเยอะ โอ้ย
Jesus Christ!
Shut the hell up, you racist ass!
Sorry.
Shit!
เอิ่ม แล้วกูจะสู้ยังไงเนี่ย อ๋อ
Everyone hug the left wall. On me. On me. Stay out of the lights.
เออ ง่ายเว้ย โอเค ต้องรอจังหวะ เรียบร้อย อ่า เอาทางนี้ รูป
Crouch behind the rocks and take it super slow. Follow me.
อีกแล้วเหรอ ซีนอมอฟเพียบแน่ๆ 5 ตัวนะ เออ พอมี3ตัวนี้แล้วรู้สึกค่อยยังช่วยขึ้นเยอะ ไม่ค่อย เออ พิษก็มีอะไรก็มีพวกนี้นี่
We're gonna have to go up and around on the wall there. This is gonna be close.
นี่มันหินลาวาไม่ใช่เหรอ นี่มันจะมูจะ ระเบิดด้วยซ้ำปะ อ๋อ กระสุน
They sealed the cabin up.
กระสุนชุดเกราะ
They're not stupid.
เลือด3 สิ่งสำคัญ
No Xeno could get through that.
ที่เหลือช่างแม่ง โอ้โห ไอ้เหี้ยโผล่ไหนวะไม่เห็นเลย สัตว์ตกใจ โอเคเราก็ เสียงอะไรวะ อ๋อ ไปดีวะ ปิดประตู เดี๋ยวมันมาเราจะยุ่งเอาเอง โอเคเราก็อยู่ในห้องนี้แล้วอุ้ย โอเคข้างหน้า เป้าหมายข้างหน้า โอ้ทางอย่างเดียว ถ้าทางเราต้องสู้ใช่ปะ อย่าเข้ามา เชี่ยกระสุนหมด โอ้โอ้โอ้เลือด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  เดี๋ยวติดเลเซอร์มา
That's not.
Sounds more like the RE-700s of an APC.
กระสุนมันแรงหรือว่ากูยิงจุดสำคัญมัน
There's no way we're gonna take down two APCs between the three of us.
You won't have to. Looks like they're guarding the breach in the wall. Safety's on, fellas. I'm going in first.
Warrior ซี นอฟ
Keep moving.
Xenomorph class Warrior เหรอวะ โอ๊บ ให้เราทำไงเนี่ย รอมันไปหรือว่าให้เรายิงเนี่ย แต่รู้สึกว่ามันจะลงมาแล้ว อ๋อเป็นฉากมันละ ต้องหลบใช่ไหม ไม่ค่อยอยากหลบอะไรเลยเพราะว่า
Hey, how you feeling? We're gonna get that thing out of you.
Stop saying that.
What? Why?
Because you don't know what this feels like. Shut up and keep your eyes up.
ทางนี้แน่แต่ก่อนไปขอเช็คทางนั้นก่อน โอเคไม่มีอะไรละไปเถอะ ปืนกระสุนกูมีจำกัด เดี๋ยวปืนที่สองต้องไปหาเปลี่ยนละ โอเค เรามายังห้องอะไรวะเนี่ย
There's one in the chamber, and that's it. Do you remember our agreement?
I do.
All right, don't hesitate. We got another Marine to rescue, and it ain't me we holding you back.
ไฟฟ้าหมดแล้วพี่
You make a fucking sound, and your brains are what they find in the garbage tomorrow. Not if you understand, asshole. Bell, lie down on the table. She had one of those face huggers. Left a baby one in her chest. How do you get it out?
You can't.
Wrong answer!
Please, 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 please. Trust me. We've tried to extract the gestated life form.
O'Neill, just let him speak. It's okay.
The embryo will extract fluid and nutrients from the host to construct a placenta, but it's not like a human's. The placenta is like a weed rooting itself into every organ in the chest cavity. Look, even if you could surgically remove the embryo, the placenta is it's like a cancer. Your organs will begin shutting down one by one, and then you just die.
Winner, knock him out.
O'Neill, I can't. Is it hot in here?
Hey. Hey, Bell.
Hey, Nugget.
It's okay. Just close your eyes.
You get that Marine? You promised. Get everyone off the planet.
Hoorah to ashes, Bell.
Hoorah.
That was our agreement.